มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิมาอัปเดต แมวน้อยกำลังกินนมครับพี่น้อง แหม สามสี่ตัวพี่น้องเด้อ อันนี้ อันนี้ ตัวนี้บ่มากินนมนำแม่บ่ เฮ้ย เฮ้ย เขาพานกินนมเด้ ไปแย่งกินนมเร็วๆๆ นี่มากินนมเร็วๆๆ นี่ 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 ไปกินนมเร็วๆๆๆๆ พุ่นเขาพานดูดนมอยู่ แม่มาหลับอยู่นี่ เออ ไป กินนมเลย ก็ใกล้จะฮอดเดือนแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันที่ 13 เอ้ย 13 อีก 6 มื้อก็จะครบเดือนแล้วพี่น้องเด้อ เนี่ยผมบอกวันที่ 19 พี่น้องเด้อ อีก 6 มื้อก็จะครบเดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่สู แซ่บบ่ ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ